ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียร อักษรพรรณนา วันนี้มาตั้งเสานะครับ เนี่ย ตั้งเสานี่นะครับ เสาห้างนา นี่นะครับ แล้วก็ไอ้ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ แล้วก็วิธีการก็คือ เราเอาไอ้ไม้นี่นะครับ ไม้เนี่ย ไอ้เสาเนี่ย <coughs> ตั้งมา ตั้งก่อนนะครับ ตั้งมาพิงตรงนี้ แล้วก็ใช้รอกไอ้กำมะลอตัวนี้นะครับ ดึงขึ้น แยกขึ้น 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 จนถึงบ่าตัวนี้นะครับ จนถึงบ่าตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันก็คือเราจะเอาเหล็กตัวนี้ใส่ใช่ไหม เดี๋ยวครับ มือติด มือติด เราก็จะเอาเหล็กแปตัวนี้ใส่ นี่ ใส่ตรงนี้นะครับ เนาะ ผมอยู่ใกล้เกิน อาจจะไม่เห็นชัด นี่นะครับ ก็วางนี่นะครับ อีส่วนตัวโน้นก็เหมือนกันนะครับ ก็วางสอดตรงนั้นไป ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ ถ้าเราจะใส่กำมะลอหรือว่ารอกก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องเนี่ย ใช้ไม้วางบนนั่งร้านเนี่ยครับ นั่งร้านนี้นะ เอาไม้วางบนนั่งร้าน แล้วก็ใช้กำมะลอหรือรอกไว้ข้างบนหลังนั่งร้าน แล้วก็สาวขึ้นนะครับ สาวเสานี่ขึ้นนะครับ ขึ้นจนนั่งอยู่บนเนี่ยครับ นั่งบนหัวเสาอย่างนี้เลย <coughs> นะครับ นั่งบนหัวเสาเลย ส่วนตัวนี้ก็แปก็ใส่นี่เนาะ นะครับ นี่ความสูงของเสานี่ก็2 เมตร 70 ด้านหลังนะครับ ถ้าด้านหน้าก็ 3 เมตรนะครับ ก็มันจะต่างกัน 30 เซน ผมเอาให้น้ำมันไหลลงแรงหน่อยเนาะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เราใช้กำมะลอหรือว่ารอกก็ได้นะครับ ดึงขึ้น ดึงเสาขึ้นนะครับ คือถ้าตั้งคนเดียวนะ แต่ผมมาตั้งสองคนกับภรรยาผมนะครับเนาะ นี่ ภรรยาก็ช่วยประคองนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ขันน็อต ขันน็อตตัวนี้นะครับเนาะ ขันน็อต ดึงเสาเข้าไป จนมิดนะ เราจะดูว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มิดนะฮะเนี่ยเราต้องดึงเข้าไปอีก ช่วงที่เราขันน็อตนี่เรายังไม่ได้ปล่อย ตัวรอกหรือกำมะลอลงมานะครับ ปล่อยแค่พยุงให้มันตั้งอยู่บนบ่า นะครับตั้งให้บนบ่าตัวนี้เนาะ เพราะว่า เสาปูนนี่อย่าอาศัยแรงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันอาจจะ หักก็ได้นะ เราต้องพยุงกับที่ตัวรอกก่อน นะครับเนาะ ดึงตัวรอกพยุงไว้ก่อน นะครับ คืออย่าไปขยับมันอะ ไปเรื่อยๆนะ ขันไปเรื่อยๆนะครับสลับกันบนล่าง สลับบนล่างเข้าไป ดันเข้าไปครับ จนกว่าจะสนิทนะครับเนาะ ท่านผู้ชม จนกว่าจะสนิท ผมถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไม่มีใครถ่ายทำให้เนาะ แฟนก็เขาก็จะไป ภรรยาเขาก็จะไปทำกับข้าวละ แต่เราทำไว้คนเดียว นี่เริ่มสนิทแล้วนะ ด้านล่างอีก ทำคนเดียวนะครับ เป็นช่างคนเดียวแต่ว่าให้ภรรยามาช่วยจับช่วยอะไร นะครับเนาะ ใกล้สนิทแล้วนะครับ ใกล้จะสนิทแล้ว ผมใช้ น็อตที่ น็อตตัวเมียตัวผู้เมียเนี่ยน็อตตัวผู้เนี่ยยาว8 เมตรนะเอ้ยไม่ใช่8 เมตร8 นิ้ว พูดผิดพูดถูกครับ โทษทีนะครับเนาะ8 นิ้ว เสาหน้าเสาเป็นเสาหน้า6นะครับ ส่วนหน้า7นะผมเอาไว้ที่สระนู่นเห็นไหมฮะ สระน้ำนู่นนะ หน้า7พอมันอยู่กับน้ำนะครับเนาะ อาศัยอยู่นาน นี่เริ่มแล้วนี่ เห็นไหมฮะหน่อยเดียว นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะว่าบากผิดไม่ใช่นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปวางบนนี้นะครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ผมจะเชื่อมไว้เห็นไหม เห็นไหม เหล็กตัวนี้ผมจะเชื่อม แล้วแต่ใครจะเอาระยะเท่าไหร่นะแต่ผมระยะ35 35นู่นนะครับ ที่ผมเชื่อมเนี่ยเพราะผมจะเอาไม้วางนะครับแต่ไอ้ข้างล่างมัน ตัวฐานข้างล่างมันเป็นเหล็ก ผมจะเอาไม้วาง พาดไปอย่างนี้ฮะไปหาตัวโน้นนะ นะไปหาตัวโน้นนะ ทุก35 เซน แล้วแต่ใครจะเอาเท่าไหร่นะครับเนาะ ถ้ามันรับน้ำหนักได้ก็เอานะครับเนาะ ให้เอาน้ำหนักได้ เวลาแขกไปใครมาน้ำหนักเยอะเอาไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับเนาะ สรุปแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยผมเอานั่งร้านมา2 ชุด ใช้ตีนเป็ดนะครับกันดินถล่ม ก็เป็นลักษณะนี้ ก็เสา3 ต้นนะครับเนาะตั้งคนเดียวนะครับ บากเสาคนเดียว ใช้เลื่อยโซ่ นะครับเนี่ย เห็นไหมเลื่อยโซ่ นะครับใช้เลื่อยโซ่ แล้วก็ใช้สว่านแบตนี่ นะครับ ส่วนไอ้นั้นนะผม ปกติผมใช้เครื่องปั่นแต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรเลย พวกที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้แต่แบตเนาะสว่านแบต นะครับเนาะ ก็เสร็จไปแล้ว3 ต้น เหลืออีก3 ต้นด้านหน้าเห็นไหม ส่วน3 ต้นด้านหน้าเนี่ยอีกต้นหนึ่งผมบากไปแล้ว นะครับ ทีแรกไม้ผมยาวไม้สักนะครับในสวน ยาว3 เมตร ยาว4 เมตรผมตัดออกไปเมตร4 เมตรกว่านะครับเนาะ ตัดออกไปเมตรกว่า อันนู้นก็ผมก็บากไปแล้ว นะครับเนาะ นี่ก็บากไปแล้ว ครับ นี่ก็ตัดออก นะครับมันหนักเกินสำหรับเรา ทำงานคนเดียวนะครับ อันนี้ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ7 นิ้ว นะสักตัวเนี้ย อันนี้ไว้ด้านหน้านะยาว3 เมตร ใส่ตรงนี้ ด้านหน้านี่3 เมตรนะครับเนาะ เห็นไหมด้านหลังโผล่มาเห็นไหม นะเสาโผล่มา นะครับ เอายังไงก็ ด้านหน้านี่ก็จะมีอีกนะครับ มันเป็นรวมแล้วเป็นเสาเก้าต้น เห็นไหมฮะ ต้นโน้น แล้วก็มาหาต้นหน้านี่ แล้วก็มีอีกต้น เป็นสามต้น สามสามเก้า เก้าต้นเนาะครับเนาะ ห้างนาเก้าต้นนะครับ อันนี้ก็สระนะครับ โอ้ ผมเอาอันนี้มาชาร์จไฟอยู่ เอาไว้ที่นี่ครับ เอาไว้ที่นี่เนาะ ไม่ได้เอากลับ เดี๋ยวเอาชาร์จก่อน ขอชาร์จไฟก่อนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสถียรอักษรพรรณนานะครับ ในการทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ จะทำห้างนาอยู่นะครับ แต่ก็ทำคนเดียวแหละ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ